แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะมาสอนการเล่น Florentino นะครับผม เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับเข้าสู่ช่อง HybridX กันอีกเช่นเคยครับแล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะมาสอนการเล่น Florentino นะครับผมว่าวิธีการเก็บดอกไม้การปาดอกไม้การ ulti มันทำกันจะไดและมันนอกความหักนะครับคุณผู้ชมครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องดูก็คือ skill ก่อนครับเราต้องเข้าใจ skill ของ Florentino ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเรามาดู skill แรกครับก็คือ skill ติดตัวนะครับคุณผู้ชมครับมันคือ skill การแทงนะครับมันจะสร้างโบนัสความเสียหายหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบวกอีกแปดสิบสี่ก็คือ item นะฮะหลังจากนั้นนะครับมันจะฟื้นฟูเลือดนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับหลังจากแทงเสร็จนะครับมันจะสามารถพุ่งไปในทิศทางที่กำหนดพร้อมกับวิ่งเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ศูนย์จุดห้า วิครับหมายความว่าไงครับนี่คือวิธีการแทงครับนี่
Fairest lady.
อันนี้คือไม่มี passive นะครับ เวลา passive มันมาเดี๋ยวมันจะ cooldown ให้เอง นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับ
Ladies here that need saving?
passive นะเดี๋ยวเอกรอ passive ก่อน เออเออเออนานจังวะ passive เมื่อไหร่จะมาวะมันนานไปไหมอ่ะผมไม่น่าแทงเล่นเลยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมปาดอกไม้เก็บก่อนแล้วกันนะโอเคครับ
Spend some time. Thrust later.
พอ skill แรกนะครับคุณผู้ชมครับ skill แรกนะครับจะเป็นการปาดอกไม้นะครับผม Florentino นะครับจะปาลูกดอกนะครับใส่ ศัตรูนะครับผมพร้อมสร้างความเสียหาย สี่ร้อยแปดสิบ นะครับมันจะ stun ศูนย์จุดห้า วินะครับพร้อมกับจะเก็บ Energy พลังงานเพิ่มหนึ่งร้อย พลังงานให้กับตัวเองนั่นเองนะครับแล้วเวลาเราเก็บ skill นะครับคุณผู้ชมครับ skill ของมันนะครับ skill สองจะ reset ทันทีไม่ว่าจากกรณีใดๆก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับก็คือว่าดอกไม้นะครับมันจะพุ่งไปในทิศทางด้านหน้าแบบนี้ นี่ครับ ถ้ามันโดนนะครับดอกไม้นะครับผมมันจะเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าครับก็คือด้านบนด้านซ้ายด้านขวาบางกรณีจะมีด้านล่างด้านซ้ายด้านขวาบางกรณีนะครับที่อยู่ติดแบบนี้บางทีดอกไม้นะครับจะอยู่ในพื้นที่เดียวกันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับทำให้เรานะครับเล่นยากมากๆเลยนะครับจึงเป็นพื้นที่ที่เล่นตรงนี้ได้ยากมากสำหรับ Florentino นะครับพยายามอย่าเล่นตรงนี้ให้ไปเล่นแถวนี้ครับนี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ครับอันนี้นะคือพื้นที่ในการเล่นของ Florentino ก็คือว่าที่ไม่กว้างจนเกินไปแล้วก็ที่ไม่แคบจนเกินไปนะครับมันจะทำให้เราสามารถเก็บดอกไม้ได้ง่ายขึ้นก็คือจุดนี้นะครับนี่คือจุดนี้ จุดนี้นะครับแล้วก็จุดนี้แล้วก็จุดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ แล้วก็จุดตรงนี้นี่ครับเพราะอะไรครับทำไมถึงแนะนำว่าเป็นจุดนี้ครับที่มันไม่กว้างและก็ที่มันไม่แคบ เวลาเราปาดอกไม้ดอกไม้จะอยู่ใกล้เราเว้ยนะครับจะสามารถให้เรา combo ได้ไม่ติดขัดนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับ ultimate นะครับของ Florentino นะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นการนะครับพุ่งโจมตีไปหาเป้าหมายพร้อมติดเหมือนคำสาป duel อ่ะทุกคน แต่ว่านะครับ ulti ฟอร์เรนนะครับเมื่อเรา ulti ไอ้เจ้ากระทิงแดงใช่ไหมทุกคนตัวนี้มันมี ซี ซี แต่เรานะครับจะติด ซี ซี มันนะครับคือเราจะโดน ซี ซี มันก็คือ stun นะครับแต่ในบริเวณอื่นๆสี่คนนะครับไม่สามารถตี ซี ซี เราได้นะครับ ulti Florentino จึงควร ulti ผู้ที่จะไม่มี ซี ซี ดีที่สุดนะครับหมายความว่าไงครับเราควร ulti
Fairest lady, my lips are like
ยอน อย่างนี้ก็ได้ลาวิวอย่างนี้ก็ได้คิวกอดก็ได้นะครับตัวอะไรก็ได้ที่มันไม่มี
whatever.
ซี ซี อ่ะแล้วเราจะกัน ซี ซี เว้ยทุกคนแต่ว่าถ้าเรา ulti ตัวที่มี ซี ซี เราจะโดน ซี ซี ในตัวนั้นนะครับแต่จะไม่โดนตัวอื่นอย่างเราไป ulti เทนเงี้ยไอเชี่ยเอ้ยทำไมเราโดน stun วะเพราะอะไรครับ เพราะว่าเรา ulti โดนโดนอาเทนแล้วรอบข้างอ่ะจะไม่โดน ซี ซี นะครับเออธิบายง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับ ต่อไปนะครับวิธีการเก็บดอกไม้นะ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ครับในฉบับของ HybridX นะครับผมไม่รู้ว่าช่องอื่นเขาเก็บยังไงนะครับวิธีการเล่นของเอกนะครับก็คือว่ามันมี passive เอกจะจิ้มก่อน จิ้มแบบนี้ปุ๊บ หลังจากเราจิ้มเสร็จนะครับเอกจะกด skill สองนะครับเพื่อจะโยกออกมาแบบนี้ ทำไมถึงเอกกด skill สองครับเพราะว่า skill สองครั้งแรกมันจะ slow นะครับนี่ครับมันจะ slow นะครับเป็นเวลาหนึ่งวิ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันจะทำให้เรานั้นปาดอกไม้ได้ง่ายขึ้นครับส่วนการยกนะครับ skill ครั้งที่สองมันจะเป็นการยกศัตรูลอยขึ้นเขาเรียกว่าลอยขึ้น ศูนย์จุดห้า วินะครับมันก็จะทำให้เราปาดอกไม้ได้ง่ายขึ้นเช่นกัน ส่วนอันที่สามนะครับมันจะเป็น skill ทะลุอ่ะเป็นกายภาพนะครับมันจะแรงนะครับสำหรับ skill อ่ากด skill สอง สาม attack นะครับวิธีการ combo เอกจะ combo แบบนี้นะครับกดจิ้ม ปุ๊บกด skill สองโยกหลังจากนั้นกด skill หนึ่ง หลังจากนั้นมันมีดอกไม้กดเก็บดอกไม้จิ้ม หลังจากนั้นกดโยกครับโยกปุ๊บแล้วก็เก็บดอกไม้พอเราเก็บดอกไม้เอกก็จิ้มพอจิ้มเสร็จเอกกด skill สองเก็บดอกไม้ มันจะวน loop เป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มันจะได้แบบนี้นะถ้าคนชำนาญแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้
Step first,
แบบนี้
later.
แบบนี้ อันนี้คือชำนาญแล้วนะครับอันนี้คือชำนาญแล้วถ้าคนเพิ่งเล่นนะครับให้แนะนำว่าฝึกการกด skill สองกับกดตีธรรมดาก่อนดีกว่าเพราะว่าบางคนน่ะไป combo Florentino ผิดเว้ยคือ Florentino อ่ะควรกด skill passive ก่อนนะครับไม่ใช่ว่ากด skill สองแล้วค่อย passive นะครับไม่ใช่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ถ้ากดนะครับมันจะเป็นแบบนี้ นี่ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ มันจะ combo ช้านะครับเราควรกด skill สองเพื่อจะโยกเก็บดอกไม้นะครับมันจะได้เป็นแบบนี้นะครับถ้าเราทำตามที่เอกบอกนะ มันจะเป็นแบบนี้ นี่ อันนี้คือวิธีการลำที่ถูกต้องที่สุดนะครับผมไม่รู้นะว่าช่องอื่นเขาสอนกันยังไงอะแต่เอกเป็นคนสอนคนไม่รู้เรื่องอะแต่เอกจะพยายามแล้วกันนะ What? What the fuck? เวลาเราปาดอกไม้นะครับเอกจะแนะนำว่าในการคุกวงไฟอ่ะนะครับเอกจะปา auto เว้ย อ่ะเอกจะอธิบายให้นะครับว่าปา auto มันดียังไงครับวิธีการปา auto นะครับมันจะ auto แบบนี้นี่ คือเรากดไปเลยนะครับมันจะปา auto นะครับคุณผู้ชมครับพอมันปา auto โอกาสโดนอ่ะคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยทำไมถึงโอกาสโดน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเฉพาะศัตรูที่โดน slow หรือว่าศัตรูที่อยู่เฉยๆหรือว่าศัตรูที่เป็นเส้นตรงครับอันเนี้ยจะโดนแน่ๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยทุกคนถ้าระบบมันไม่โง่นะทุกคนนะระบบอะนะครับคือมันโดนแน่ๆนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการลาก skill นะครับเอกจะแนะนำว่าการลาก skill ควรใช้กับศัตรูที่มัน mobility อะครับที่แบบโยกเนี่ยปุ๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยครับก็ลากแบบเนี้ยเนี่ยครับอย่างเงี้ยดักดักได้อะไรเงี้ยครับ แต่ส่วนใหญ่อะเอกจะปาดอกไม้โดยการกด auto เพราะอะไรครับเอกเล่นในคอมครับมันโดนจำกัดพื้นที่ในการเล่นครับในคอมมันเล่นยากนะครับส่วน ultimate นะครับก็อย่างที่เอกได้พูดเอาไว้นะครับว่า ultimate ของ Florentino นะครับมันเป็นการ duel นะครับถ้าเรา ulti เจ้ากระทิงเราก็จะโดนซีซีจากมันแต่ว่าเราจะไม่ติดซีซีจากตัวอื่นนะครับมันจะมีดอกไม้แบบเหมือนนี้นะนี่เหมือนกันครับดอกไม้เหมือนกันนะมันจะมีดอกไม้มาโยกเหมือนกันครับ แล้ววิธีการ combo กับ ulti ล่ะเราจะ combo ยังไงดีมันมีอยู่สองกรณีครับคือกรณีปาดอกไม้ skill หนึ่งไปแล้วกับกรณีที่สองคือการกด skill จิ้มแล้ว ulti เปิดกับ skill หนึ่งปาไปแล้วต้องควรระวังด้วยนะเพราะว่าถ้าเราดำดอกไม่ครบอะ ขอบคุณดาวยี่สิบดวงครับการ combo นะครับถ้าเรากด ultimate ไปแล้วเรากดปาดอกไม้อะดอกไม้มันจะไม่เป็นหกดอกนะครับมันจะเป็นแค่สามดอกนะเราควรลำไปได้สองดอกก่อนแล้วเราค่อยปามันจะเป็นสี่ดอกนะครับคุณผู้ชมทุกท่านครับอันนี้คือความเข้าใจของเอกนะครับคุณผู้ชมมาเอกจะสอนการ ulti เฟอร์เรนที่ถูกต้องครับก็คือว่าการ ulti เฟอร์เรนที่ถูกต้องก็คือกด skill หนึ่งทุกครั้งนะครับแบบนี้นี่กดปาดอกไม้อันนี้ กด ulti ครับโยครับ อันนี้คือการลำถูกต้อง เพราะอะไรครับเวลาเรากดลำได้แบบเนี้ย skill หนึ่งนะครับเมื่อเรากดลำครบเซต skill สองแบบนี้แบบเนี้ยแบบเรากด skill ลำแบบเนี้ยปุ๊บ skill หนึ่งจะรี cooldown นะครับทุกครั้ง มันจะทำให้เรานะครับมีดอกไม้ใช้ตลอดปีนะครับไม่เสียนะครับคือดอกไม้มันจะ cooldown ทันนะทุกคนเข้าใจปะแล้วเราปาดอกไม้ต่อคือถ้าเราดอกไม้ไม่พลาดเลยยังไงลำก็ตายเว้ยทุกคนถ้าเราไม่ตายก่อนเราจะ combo ต่อแบบตุ๊ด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 นู่นเลยทุกคนเดี๋ยวเอกจะทำให้ศัตรูมันเดินนะมา เอ ไอ มานี่ไอ้น้องแบบนี้ครับปาไปฮึบ อันนี้เราโดน stun รอก่อนโอเคเราโดน stun ครับกดตีไปครับเก็บดอกไม้ครับโยก อันนี้คือมันมันไอ้นี่นะครับ คุณดู skill สองผมคุณดู skill หนึ่งเห็นปะมัน cooldown ทันเห็นไหม คุณดู skill หนึ่งผมเห็นปะเวลาเราลำอ่ะ cooldown มันจะลดลงนะครับเวลาเราลำนะมานี่ดิไปไหนอ่ะมานี่ไอ้กระทิงแดงมานี่ ไปไหน โอเคเดี๋ยวเอกจะให้ทุกคนนะครับสังเกตที่ skill หนึ่งนะ ทุกคนดูที่ skill หนึ่งเอกนะครับไม่ต้องดูเอกลำนะดู skill หนึ่งนะครับว่ามันลด cooldown นะครับผมดูไว้นะ มามาเอาใหม่เอาใหม่กระทิงแดงมา เฮ้ยมันไถกูอีกแล้ว ไอ้ยาปึ๊บปึ๊บปึ๊บลำไปครับลำครบเต็ดปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูไว้ skill หนึ่งเอกลำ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 ปึ๊บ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  เห็นปะ
อสิบเอ็ดบาย
มันจะรี skill ทันนะครับเราจะใช้ได้ถ้าเราลำครบ skill สองนะครับสามครั้งมันจะ reset แน่ๆก็คือ reset ยังไงก็ reset นะครับโอเคครับทุกคนครับก็โฟเรนนะครับสำหรับการสอนของ HybridX ก็มีแค่นี้นะครับผมก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มาดิครับ ของแถม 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 ของแถมครับ ของแถม ของแถม ของแถมหน่อย ของแถม นี่แน่ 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 โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม